Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว จงทำทุกสิ่งเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า โคโลสีบทที่สามข้อที่ยี่สิบสาม ไม่ว่าพวกท่านจะทำสิ่งใด ก็จงทำด้วยความเต็มใจ เหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนทำต่อมนุษย์ เปาโลต้องการให้เราทำสิ่งเล็ก สิ่งน้อย หรือสิ่งใหญ่ในที่ทำงาน หรือในคริสตจักร ด้วยท่าทีถูกต้อง เราไม่ได้ทำเพื่อมนุษย์คนใดคนหนึ่ง แม้เรากำลังทำงานในที่ทำงานก็ตาม สิ่งที่เรารับผิดชอบนั้นเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องทำอย่างสุดกำลัง สุดความสามารถ สุดความคิด และสุดฝีมือของเราอย่างสัตย์ซื่อ เช่น เราทำอาหาร เราก็ต้องทำอย่างดีที่สุด ไม่ใช่เพื่อให้มนุษย์ชม แต่เพื่อปรนนิบัติพี่น้อง และถวายเกียรติแด่พระเจ้า หรือเราทำความสะอาดห้องน้ำ เราก็ไม่ได้สักแต่ทำให้ผ่านๆไป แต่เราทำความสะอาดทุกซอกทุกมุม ทุกรายละเอียด และอย่างทั่วถึง โดยไม่คิดถึงคำชมเชย หรือคนจะเห็นหรือไม่ แต่ต้องการมอบสิ่งนั้นเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ เมื่อเราทำทุกสิ่งดีที่สุดเพื่อพระเจ้า เราจะได้รับผลที่ดีจากสิ่งที่เราทำทุกอย่าง ทั้งจากโลกนี้และจากพระเจ้าผู้ทรงดูเราอยู่ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ